ไม่ต้องอดโยเกิร์ตดัชชี่แอลคาเนทีน
ถ้าดูแลฟันแค่เนี้ย เตรียมฟันผุได้เลย ใหม่ Listerine Natural Green Tea ด้วย double fluoride และ Green Tea ซอกซอนลึกเคลือบสร้างเกราะช่วยป้องกันฟันผุให้พลังธรรมชาติช่วยป้องกันฟันผุใหม่ Listerine Natural Green Tea
อ้วนแกไม่ได้อะไรมาเลยอ่ะ
เรื่องเล่าเช้านี้นะครับครอบครัวบันเทิงแทรกนิดนึงนะฮะท่านผู้ว่าสระแก้วสานิตนาคสุขศรีท่านโทรศัพท์มาเมื่อสักครู่ท่านยืนยันว่าไม่เคยให้สัมภาษณ์
ไป
ค่ะ
ว่าไปบินวนแล้วโดนยิงบางกอกไฮเวย์นะ
อืม
ท่านยืนยันว่าไม่เคยให้สัมภาษณ์อย่างที่ปรากฏในข่าวในหลายสื่อ
ค่ะ
ยืนยันว่าไม่เคยพูดและก็เป็นไปไม่ได้ที่จะมีการยิงเครื่องของบางกอกไฮเวย์โดยทหารกัมพูชาท่านย้ำมานะครับอ่ะขอบพระคุณนะฮะท่านที่โทรศัพท์มา
เออนานๆหน่อย
ว่ากันต่อ
ค่ะ
เครื่องบินไป
อืม
ยิ่งยงยอดบัวงามเนี่ยนะจอย
ก็คือหลังๆเขามาทำธุรกิจบริษัทนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็พาคนเอ่อลูกค้าของบริษัทเนี่ยไปเที่ยวกันที่ประเทศเกาหลีค่ะก็คือพาบินเครื่องบินไปใช่ไหมคะ
หมุนคู่เลยหมุนคู่เลย
คราวนี้หลังจากไปเที่ยวกลับมาเสร็จค่ะ ก็มีเรียกว่าข้อความในกระทู้โพสต์ข้อความของเว็บไซต์นะคะ บอกว่าที่พี่ยิ่งยงพาลูกทัวร์ไปเนี่ย
เอาเอาไฟแตะเลย
ข้อความนะคะเขาบอกว่ายิ่งกว่าชิงช้าสวรรค์อีกเฮฮาถ่ายรูปเล่นเดินไปเดินมาทั่วเครื่องบิน
แตะรวมกันหมดเลยเออ
แล้วก็มีหลายคนเนี่ยเข้ามาว่าสมทบด้วยถ้อยคำที่หยาบคายมากๆค่ะ คราวนี้พี่ยิ่งยงเขาก็รู้สึกไม่สบายใจนะคะ
เอาแฟดอย่างเดียวแฟด
เพราะว่ากลัวว่าจะเสียหายค่ะ ก็เลยติดต่อผ่านรายการเรานะคะ แล้วก็ขอชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งพี่ยิ่งยงก็บอกว่าฝากขอโทษด้วยนะคะ ที่สร้างความรบกวนบนเครื่องบินค่ะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นการเดินทางไปต่างประเทศเป็นครั้งแรก ก็อาจจะตื่นเต้นนิดนึง
แต่มันมา
ใช
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
่
อ่า
นะ
มามีเสียงไหม
นี่ค่ะลองฟังเสียงดู
ทีมงานก็มีการถ่ายรูปกัน
เอาขอทาง
วิ่งถ่ายรูปกันแบบเหมือนบ้านเขาเลยอ่ะ มันเหมือนไปแบบว่าส่วนตัวมากเลยอ่ะวิ่งถ่ายรูปกันอะไรกัน ซึ่งผมในฐานะเป็นประธานก็เข้าไปแจมด้วย คือไม่คิดอะไรอ่ะ คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราไปเข้าไปแจมก็คงจะสนุกลูกทีมเราก็คงจะรักเรามากขึ้นอีกพอ
โอเค